ภาษาอังกฤษวันนี้นะคะ การจัดระบบ systematization เป็นคำนาม systematization คำ adjective systematic อย่างเป็นระบบตามระบบ คำกริยา จัดให้เป็นระบบ systematize systematize แปลว่าประมวลหรือจัดให้เป็นระบบนะคะ เป็นคำกริยา Systematic organization, the act of organizing something according to a system or a rationale ความหมายนะคะ ก็คือ การจัดระบบ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำของกระบวนการ องค์การองค์กรคณะ Systematic organization. Systematic เป็นคำ adjective นะคะ organization คืออะไรคะ The act of organizing. Organizing คือคำกริยานะคะ ภาษาอังกฤษวันนี้คำนามการจัดระบบ systematization ถ้ามีคำว่า tion นี้ก็เป็นคำนามนะคะ tion systematic เป็นคำ adjective systematize เป็นคำกริยา verb Organizing คำนี้เป็นคำกริยานะคะ of organizing something according to a system or a rational Rational เป็นคำนามนะคะ rational แปลว่าเหตุผล ถ้าเรามี article a and the the นะคะ จะเป็นคำนาม rational เป็นคำนาม แปลว่าอะไรคะ rational เหตุผลหลักการ พื้นฐานแห่งเหตุผล เหตุแห่งผล นะคะ แล้วก็ผล เช่น มีเหตุและมีผล Action equal reaction นะคะ rational Systematic organization คืออะไรคะ The act of organizing something according ซึ่งทำไม according เป็นคำ adjective นะคะ to a system or a rational การจัดระบบ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรคณะกลุ่มโครงสร้างการควบคุม สมาคมสมาพันธ์หรือใดก็ตามที่คำว่า organization นะคะก็แปลได้หลายความหมาย ซึ่งขึ้นอยู่กับว่าเรากำลังพูดถึงเรื่องใดนะคะ แต่คำศัพท์วันนี้นำเสนอคำว่าการจัดระบบนะคะ To a system or a rational ส่งผลให้ทำไมคะ ส่งผลถึงอะไรการจัดระบบส่งผลถึง something บางสิ่ง according ซึ่งระบบนั้นก็จะเป็นเหตุเป็นผล มีเหตุมีผล เป็นหลักการของเหตุผล เป็นพื้นฐานแห่งเหตุและผลนั่นเอง Alright คำศัพท์วันนี้ขออนุญาตเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้สอบผ่านและประสบความสำเร็จทุกท่านค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ